กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการเคาะไข่ใส่ข่าวนะครับอันนี้เรามาดูคลิปกันบ้างดีกว่า
ครับ
คลิปบนท้องถนนซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือ เป็นชื่อคลิปว่าสารวัตรโจ้
โอ้
อ่า
มี
แฟนของนั่นป่ะน้องเมย์เขาแฟนเก่าน้องเมย์ป่ะ
มี มีคนโทรมาตามอ่ะ
ฮะ
ใคร
ว่า
อ๋อ ก็บอกเข้าไปวันนี้กำลัง
อ่าบอกบอกหน่อยบอกว่า ดึกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวลงไป
เออ
ฮัลโหล
เออ
เออ
อัดรายการอยู่เนี่ยนี่รับโทรศัพท์คุณกลางรายการกล้องถ่ายอยู่เนี่ย
เออ ดึกนะดึกนะดึกนะ
เออ
เอ่อนี่อัดรายการอยู่
อื
เออ
รู้บ้างสิ
ม
เออแล้วกล้องถ่ายอยู่ไม่ได้หยุดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมีประชาธิปไตยเมื่อไหร่ลงไปกิน
อืม เออเดี๋ยว
บ้านเมืองยังไม่เป็นประชาธิปไตย
นี่คุณกำลังออกรายการอยู่นะเอ
เอ
อเขา
อ
อ่า
ก็ทุกคนในที่นี้เขาอนุมัติให้รับโทรศัพท์คุณน่ะ
อ่า
เออ
แต่เดี๋ยวผมจะไม่บอกคุณผู้ชมทางบ้านหรอกว่าที่โทรมาเนี่ยใคร
ว่าใครโทรมา
อ่าแต่ดึกแต่ดึก
แต่ใหญ่มากคนนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วบ้านเมืองยังไม่เป็นประชาธิปไตย
เอาใหญ่ใหญ่
บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยยังยังไม่ลง
ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะงั้นไม่
อ่าโอเค
อ่า
โอ้โหใหญ่ขนาดไหนไม่
นี่
อีกครึ่งชั่วโมง
กล้าตัดสายอ่ะ
ไม่ยอมตัดสายด้วย
อ่าวางก่อนนะวางก่อนนะ
เออใหญ่ขนาดไหน
อีกครึ่ง
เออ
ไม่กล้า
ชั่วโมง
โอเคโอเค
ตัดสายอ่ะโอ้โห
เออ
คงไม่ได้ออกอากาศหลายวันแล้วน่ะนะ
อ่ะคลิปเป็นไง
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดู
พี่โจ้
คืออย่างงี้โจ้นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับแฟนอดีตแฟนของน้องน้องเมย์ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม เอาไม่ไม่ไม่โอ้ ไม่ไม่
คนละคน
อ่ะเม
เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
เมที่ตอนนี้เป็นเป็นแฟนนักบอลเหรอ
เออใช่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
อ่ะลองดูสิ
อ่ะเราไปดูกันเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่แถวถนนย่านพระรามสาม
เนี่ย
ไม่ได้เปรี้ยว แม่งเปรี้ยวมากเหรอ ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะ หายสัตว์ ผมไม่ได้ปาดพี่ หาเปรี้ยวมากเหรอ คิดแม่งพวกกูใครกูสาวโจ้นะครับ ที่แทบหน้าแม่งเลยสัตว์
เออ
อย่าอย่าเปรี้ยวเลยขับรถเปรี้ยว แรงมากเหรอวะ ไม่แรงพี่ หนักมากหายสัตว์แรงมากเหรอ
ทำไมมันจอดอยู่คันเดียวอ่ะ
อย่านะไอสัตว์นะไม่ได้ปาดพ่อมึงอย่านะ
นี่ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเพลินคนที่อัดคลิปเนี่ยจริงๆเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยก็เหมือนเขาก็รู้ตัวว่าว่าเขาเร่งแซงปาดหน้าขึ้นมาเพราะว่ากลัวรถชนแต่เขาก็เปิดกระจกแล้วก็ยกมือขอโทษไปแล้วเหมือนกับว่ามันก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าปรากฏว่าทางเนี่ยรถคันขาวเนี่ยก็วิ่งปาดมาแล้วก็มาจอดดักหน้าแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชม
ปาดหน้า อ่า อ๋อ
ได้ได้ยิน
อืม
นี่ถ้าเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่มันมีข้อสังเกตนะอย่างนึงว่าที่อ้างสารวัตรโจ้เนี่ยนะผมไม่เชื่อแต่แรกแล้ว
เพราะ
สารวัตรโจ้ไม่ขับรถอย่างนี้หรอก
เออ
สารสารวัตรขับรถอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมโจ้
สารวัตรต้องขับรถสปอร์ตกึ่งโน่นโอ้โหต้อง
แต่แต่ที่แน่เขามีปืนดังนั้นเนี่ย จะเป็นแค่นายสิบหรืออะไรก็ตาม
เออ
มาพอมีปืนปุ๊บนี่เราใช่ไหม
ต้องระวังละไม่ได้ละไม่ควร
ต้องระวัง
ต้องถามว่าตัวนี้เป็นคนที่เป็นใครอ่ะที่ว่าโจ้สารวัตรจริงหรือเปล่า
เรา ไม่ตอนเขารู้รู้ตัวกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่า
แล้วตำรวจตามล่าคอมายัง
เป็นใคร
อ่าเขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวแล้วนะฮะจริงๆเป็นคนเอ่อ
ไม่น่าใช่สารวัตรหรอก
อ่าใช่เป็นคนขายเคสมือถือโทรศัพท์เท่านั้นเอง
ไม่ใช่ตำรวจจริง
โอ้โหแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่อยู่ที่ย่านพระรามสาม
ไม่ใช่ตำรวจมือปราบเหรอ
ไม่แล้วผมจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะตำรวจเนี่ยนะ
เขาไม่พูดหรอก
จะระงับอารมณ์ได้ดีกว่านี้
เออใช่ใช่
คล้ายๆเพราะว่าตำรวจเนี่ยจะเจออะไรพวกนี้เยอะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นเรื่องรำคาญไปแล้ว
อืม
คือเสียงไม่เสียงสารวัตรอ่ะ
คือเสียงเด็กนะ
เออ
เสียงพวกเหมือนพวก
นี่ป่ะที่เราจับนี่ป่ะไอ้นี่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
นี่ตำรวจดู
ไม่ใช่นี่ตำรวจ
อันนี้
คลิปอยู่
ไม่ใช่
แท้
ที่เขาไปที่เขาแจ้งความ
ไม่ใช่เมื่อกี้ อ๋อนี่แจ้ง
เออ
เขาไปแจ้งความ
ความ
มาแจ้งความ
เขาไปแจ้ง
นี่นี่มาแจ้ง
อันนี้ป่ะ
เอาคนนี้เหรอ
อันนี้อันนี้เขาไปแจ้งความ
นี่แจ้งความไว้
เขาแจ้งความ
อ่าเพราะว่าเมื่อกี้ตัวผอมๆไม่น่า
นี่ได้อย่างนี้ไม่ใช่สารวัตรโจ้แน่
อ่าเมื่อกี้ผอมๆ
ใช่ เออ
แล้วดูเหมือนเหมือนจะใส่เสื้อเวสเหรอเมื่อกี้เนี่ยยังไง
มันเสื้อยืด
ไม่รู้
ที่ที่ถือถือ
มั้ง
เห็นนิดเดียว
ถือปืนลงมาเนี่ย
แต่นี่ถ้า
แต่เขาบอก
ถ้าเจอรถผมปาดไปนะคือไม่มีปัญญากลับมาเอาคืนแซงคืนหรอกเพราะว่ามันจะหายไปเลย
นี่ คืออย่างนี้ของเขาเนี่ยสารวัตรโจ้ถ้าไปเจอเพชรเข้านะผู้กำกับเพชร น่าเชื่อกว่า
ผมแต่ผู้กำกับเพชรกับสารวัตรแค่สารวัตรแต่มีปืนเนี่ยผู้กำกับก็
เออ
ผู้กำกับกลัวเหมือนกันนะ
ถ้าคนที่อ้างมาสารวัตรโจ้แล้วมานะแล้วผมเปิดกระจกลงนะเขาไม่ได้ไปไหนนอนอยู่ตรงนั้นล่ะ
อ่ะ ยังงั้นเลยเหรอเพราะอะไร
เพราะอะไร
แจกวาเลเซีย
เออไม่
รับรองไม่ได้ไปไหนเลยแล้ว
ทำไม
อยู่นั้นอีกหลายชั่วโมงกว่าจะฟื้นมาได้
นี่ ถ้า ผมเจอนี่มาหาผมนะผมจะพูดเลยว่าบอก พี่รู้ไหมผมสนิทกับเมียพี่
โอ
พูดเท่านี้แหละ
้ เออบุ๊กเดียวนะอยู่เลย อยู่เลย
รับรองนะมันเนี่ยลดปืนเลยยกมือกราบผมเลย
อ่า
มันจะบอกให้ฟังมันมีเรื่องอย่างนี้บอกว่า
เออ
ศาล ขึ้นไปบอกไหนจำเลย ทำไมถึงไปฆ่าเมียตัวเองอ่ะฮะยิงทำไมบอกทำไมไม่ฆ่าชู้
เออเออ
อ่า
บอกอ้าวฆ่าเมียติดคุกน้อยกว่า ฆ่าชู้ติดคุกมากกว่า
โอ้
ทำไมอ่ะอ้าวชู้มีตั้งสี่คนฆ่าเมียคนเดียวสบายกว่าเยอะ สั้นน้อยกว่า
อืม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ดี โอ้ แต่ว่าถ้าหมอนี่มานะนอนกองนั่นแหละ
อืมเฮ้ยแต่ปืนนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะจริงๆ
อืม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสองวินาทีนอนกองผมจัดการเรียบร้อยเลยกองกองนั่นแหละ
แล้ว
เหรอ
คุณจัดการยังไงไหนบอกหน่อย
ต้องบอกหลังใหม่
อ๋
อ่า
โอ้
อ
หมอบตรงนั้นไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม
จะ
ไม่แต่ที่สำคัญคือมีคนมามาบอกต่อว่าผู้ต้องหาไม่สารวัตรโจ้คนนี้ มีคดีเคยแอบอ้างอย่างนี้มาแล้ว
เคยแอบว่าเป็นโจ้สารวัตร
อืม
สงสัยเป็นโรคจิตเป็นโรคจิต
โจ้มาแล้ว
เออแล้วแค่สงสัยว่าเป็นคดีความด้วยนะแต่ยัง
ไม่แล้วทำไมคือไอ้พวกนี้
แล้วปล่อยไม่ได้ไง
เออ
ชอบแอบอ้างตำรวจนะแล้วปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เออ
อย่างนี้นะมีปืนอย่างนี้นะโชว์สวยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เนี่ยสวยแน่นอน
อืม
ยิ่งมีปืนยิ่งดีอ่ะ
โชว์ปืนในสาธารณะ
ใช่
ถ้าว่านิ้วใส่กรงไกปืนถือพยายามฆ่าได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
เออ
เนี่ยเนี่ยที่เขาวงให้นั่นคือปืน
เนี่ยเนี่ยผมนึกใส่เสื้อเสื้อเสื้ออะไรเสื้อกันกระสุนนะ
อ๋อเวสอ่า
ฮะใช่ป่ะฮะ
เป็นไปได้อาจจะเป็นพวกที่แบบชอบนะ
ชอบตำรวจไง
ชอบ
ชอบชอบอยากเป็นตำรวจ
อ่า
อยากเป็นตำรวจ
ซึ่งเราก็เคยรู้จักคนแบบนี้
เออแล้ว <laughs> โอเค
แต่ว่า
เคยเคย
ถ้าเป็นสารวัตรโจ้จริงเขาต้องขับรถในมาด รถต้องสปงสปอร์ตแนวซิ่งซิ่งเฮ้ๆกว่านี้เยอะ
เมื่อก่อนมันเคยเคยมีข่าวไงคุณจำไม่ได้เลยว่าเป็นพันตำรวจเอกเลย
อืม
แล้วเลื่อนขั้นด้วยนะทำตัวเองเลื่อนขั้นด้วยหลอก
อืม
อ๋อใช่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 
คนมายาวนานมากเลยจำได้ไหมคือคนเขาก็เชื่อว่าเป็นตำรวจจริง
ที่ ที่เมียเมียยังไม่รู้เลย
เมียยังไม่รู้เลย
เออเออใช่
อ๋อใช่ใช่
ว่าเข้าใจว่าเป็นตำรวจ
ใช่ใช่
ใช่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 
อะ แล้วเลื่อนด้วยมันเลื่อนขั้นด้วยนะอยู่กี่ปีเลื่อนขึ้นมาจนเป็นพันตำรวจเอก
เออ เฮ้ยเก่งนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นเป็น
เมียยังเชื่อเลย
ใช่เคยเคยเคยมี
แต่กรณีคนนี้นะ
อืม
ถือปืนเพ่นพ่านเพ่นพ่านไปนะ ไม่กลัวอีกในรถเขาจะมีมีมั่งเหรอไม่เคยเจอ
เขาเขาเรียกว่าคือมัน <coughs> ไอ้พวกนี้มันถ้าข่าวซวยจริงๆอ่ะมันจะเจอคนที่มันมีจริงๆ
แล้วมันก็จะสวยเลย
ใช่ มันยังไม่ถึงตัวเขายิงก่อนแล้วแบบนี้
ประเด็นคือว่า
เพราะมันมันถือเข้ามาเขาบอกเขาตกใจเขาอยู่ในรถเขา
ใช่ ยิงก่อนเลยอ่ะ
แต่แต่บางทีไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอมนะเพราะว่า
เขาไม่รู้ล่ะ
อันนี้ไม่ไม่
ไอ้การถือ
ไม่รู้ไม่
จำเป็นอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่ใส่ก่อนเลยขอใส่ก่อนเลย
ไม่จำเป็นต้องรู้เลย เพราะเรารู้สึกเพราะเรารู้สึกว่าเป็นนะนะ
เออเพราะว่าอย่างนี้มันมีหลายครั้งที่เขาเรียกมีข่าวเลยว่าใช้ปืนปลอมไงไปขู่เขาโดนปืนจริงสวน
อืม
ใช่
เข้าไง
อ่าใช่ใช่
ไอ้อย่างที่มันเดินเข้ามาใน
เออ
จอดรถขวางหน้ากลางถนน
อ่า
เดินเข้ามาในท่าทางอาฆาตมาร้ายนะ
อืม
อย่างนี้นะ ใส่ก่อนชัวร์กว่า
คืออย่างเงี้ยยังดีที่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันช่วยให้มันมีการเก็บภาพ
อ่า
คือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยมันก็ลำบากหน่อยที่จะบอกว่าเฮ้ยไอ้ฝั่งนู้นก็เหมือนไอ้นั่นที่ถอยรถ
ใช่ ไม่มีหลักฐาน
อ่าถอยรถ
ถอยรถทับอ่ะ โอ้โ
อืม
โอ้โหมันโคตรดราม่าเลย
ห คือคิดได้นะอันนั้นเออ
เออโอ้โห
คือกลายไปมาๆคราวนี้เนี่ยมันยิ่งกลายเป็นก็กล้องติดรถยิ่งขายดี
ต้องต้องรีบมีอย่าง
มี
อ๋อ
ที่ที่สำคัญคือไอ้มอเตอร์ไซค์เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวนี้เขาใส่
เดี๋ยวนี้เขาใส่เหมือนไอ้มดแดงเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ขี่แล้วผมเจอคนหนึ่งมันมีติดตรงนี้มาข้างมาข้างมาหลังด้วยมันสี่อันเลย
แม้ก็สามหกศูนย์สามร้อยหกสิบองศาไง
เออสี่อันเลยอ่ะ
อ่า
โอ้โหทุกทิศเลยไม่ได้เลย
อืมแต่ว่าประเภทนี้เยอะแต่เราควรหลีกหลีกเลี่ยง
แนะแนะนำให้ไปซื้อยาทาแขนแล้วงงงวยอ่ะ
ถ้าใจผมนะทั้งหมดเรื่องแบบเนี้ยเราอาจจะเจอวันใดวันหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มีโอกาสเจอ
ลูกเราอาจจะเจอญาติพี่น้องอาจจะเจอ
ใช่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 
อืม
สิ่งที่ดีที่สุด อย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่
แล้วก็ดีที่สุด
ยกมือว่าไหมเหรอ
แล้วผมนะเจอครับผมปอดไว้ก่อนบอกตามตรง
ยกมือไหว้ก็ช่างมัน ถ้ามันพกปืนมานะมันไม่มีความคุ้มที่เราจะเกิด
เออ เราไม่มี
ใช่ใช่
เรื่อง
ความคุ้มเลย
ใช่ใช่
อืม
เราอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ดีสุด
แล้วก็
เออ
ทำแบบนี้ก็ยังดีก็คือถ่ายไว้อะแล้วก็ให้คนจัดการ
ผม ผมยังเจอนักการเมืองคนหนึ่งนะ
อืม
ออกจากบ้านอาชาตินะแล้วผมนั่งรถเขานะตั้งแต่นั่งรถนี่มันด่าคนขับรถตั้งแต่นั่งมันด่าไปจนถึงรัฐสภา คือมันด่าถึงรายละเอียดเลยนะเฮ้ยทำไมมึงไม่เบรกตรงนี้วะมึงลงอะไรเงี้ยนะเฮ้ยทำไมมึงไม่เลี้ยวซ้ายมันด่าได้ตลอดผมพอถึงสภาผมบอกพี่ นี่ถ้าเป็นเป็นผมเป็นคนขับรถผมชกพี่พี่ไม่คุ้มเลยนะพี่จะไปด่าเขาทำไมวะ
อืม เออ
เขามีหน้าที่ขับรถอะแล้วพี่เป็นแม่งรัฐมนตรีอะ
เออ เออ
แล้วพี่เอาไปด่าเขาด่าสัตว์เสียได้เสียต่อหน้าผม
ทำไมพี่ไปขับเองอ่ะไม่ขับเองอ่ะวะ
เออมึงทำไมไม่ขับเองเนี่ย
อืม
มันไม่มีความคุ้มอ่ะ
อืม
ถูกชกปากไปทีเนี่ยคุ้มที่ไหน
นี่พาไปตายสักวันเราให้ดีนะพาไปตายสักวันหนึ่ง
เออ
ใช่
ฮะ
ก็มันเกิดเกิดจากอย่างนี้นะเวลาฆ่าละแบบฆ่า
เพราะว่า
เออ
ก็โดนฆ่ากันไปเยอะไง
คนโกรธแค้นเนี่ยมันวูบเดียว
ใช่มันรู้เดียวโดนกดดันไง
ไม่ไม่คิดอะไรหรอกไม่คิดอะไรหรอก
กดดันไง
โดยที่มันเป็นเอ่อโดยเฉพาะพวกแรงงานต่างด้าวอะไรที่โดนกดขี่อะนะ
อืม ใช่
มันก็เหมือนกับตำรวจชั้นผู้น้อยยิงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไง
ใช่ใช่
อ่าใช่
เพราะว่าเขาเนี่ยนะทำงานเสี่ยงชีวิตถ้าเจอเจ้านายไม่ดีนะ เลื่อนก็ไม่ได้เลื่อน
อ่า
ถูกด่าถูกประณามทำอะไรก็โดนมันอัดอั้นตันใจแล้วประเด็นก็ ยิ่งตำรวจจราจรไงมันอยู่ท่ามกลางควันท่ามกลางทุกอย่าง มีเลยตรงหน้าปาร์คในเลิศยิงเลยนะ เพราะว่าเขาโกรธไง เพราะเขามีความรู้สึกถูกกดดันทุกอย่างกลับบ้านเมียกดดันอีกอยู่ที่ทำงานเจ้านายกดดันอีกอ้าวชิบหายอยู่ทำไมล่ะ
ฮะความแค้นสะสมใช่ไหม
เออ
งี้ต้องหมดแม็กงี้ต้องหมดแม็กอ่ะ ฮะฮะ
นี่แหละไอ้โจ้โจ้ก็ไม่ควรทำนะ
อืม
เออ
เพราะเจอของเจอคนจริงเข้ามานี่ก็
อ่านี่ เออ โจ้ถือปืนไปเนี่ยอย่างที่คุณโสพลบอกอ่ะ
เออ
อืม
เขาตูมใส่ก่อนเลยเพราะกูจะไปรู้ได้ไงแบบมึงจะยิงหรือไม่ยิงอ่ะ
เออใช่ เออ
แต่แ
ใช่
เออ
ต่ว่าว่าว่าแต่คุณโสพลตอนนี้คุณก็งดงดเที่ยวนิดหนึ่งนะเดี๋ยวพอไปติดอยู่ในกล้องเวลาเขาถ่ายเวลาจับเจบอะไรมันไม่ดี
แต่พี่คุณโสพลนี่ไม่ใช่คนทั่วไปนะ
ทำเอา
คุณโสพลนี่ดังนะ
เพราะว่าแต่ตอนตอนคุณไปนาตาลีคุณไม่ได้ใช้บัตรเครดิตใช่ไหม
มันมันตานาตาลีเขาส่วนใหญ่เที่ยวอย่างนี้เขาไม่ใช้บัตรเครดิตหรอกนอกจากคนหน้ามืด
<laughs>
แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
อ่า อ่าต้องถามพี่โสพลเลยล่ะ
ว่า
ที่ที่มีการขู่กันแล้วก็มีการออกข่าวด้วยว่าไม่ที่ที่ที่บอกว่า
นี่เข้าไปค้นรอบสองนะเออ
จะเรียกตัวใครเออผมไม่เชื่อว่ะ
ใครรูดบัตรใช่ไหม เขารูดบัตรแล้วก็คนคนที่รูดบัตรเนี่ยในนั้นมีเกินสิบแปดอายุมันถึงสิบ
เออ
อ่าใช่
แปดอยู่
อ่า
ใช่
ถ้าคุณใช้บัตรกับคนที่ไม่สิบแปดเท่ากับคุณนี่มี มี
มันไม่มีเหตุผลที่จะไปเรียกคนรูดบัตรมาแล้วก็มานั่นคือคุณได้ไงก็บอกว่ามาถึงก็บอกผมไม่ได้วันนั้นผมไม่ได้ไม่ได้คนนี้แล้วอ่ะผมว่าผมขึ้นไปนะผมไปนั่งร้องเพลงกันเลยแบบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันมีร้องเพลงได้ไง
คือเขาเขาไม่ได้มีพิสูจน์ว่าเรามีเพศสัมพันธ์กันใช่ไหม
เออ
อ่า
ไม่ครับไม่มีเพศสัมพันธ์กันเขาบอกว่า
คือมันไม่จริงหรอกไปเรียกรูดบัตร
ไม่ ผมรูดบัตรเพื่อจ่ายค่าบริการ แต่ว่าการค้าประเวณีไม่รูดบัตรหรอกบัตรจะไปรูดไหนเขาน้องเขา
เออ
เออ
ผู้หญิงก็ไม่มีเครื่องรูดบัตร
น้องก็เขามีแต่
เออ
โอ้ฉลาด
เครื่องรูด
ใช่ไหม
ตอบ
เออ
เออจะบ้าเปล่า
โอ้นี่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 โอ้โหนี่
เพราะฉะนั้นที่ที่
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ
ที่มีการเดี๋ยวนี้ไปถึงขั้นแบบว่า แบบพูดจะไม่เชื่อไม่จริงหรอก
ใครมารูดบัตร
หรือว่าเป็นการปล่อยข่าวเพื่อจะให้ใช้เงินสด
โจ๊ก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 กันโจ๊กโจ๊กกัน
อาโจ๊ก
คือ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องผมมาฟังวิทยุได้ยินในวิทยุมันประกาศพูด
นี่ คุณ
วิเคราะห์ข่าวของเราเนี่ยแหละ
ผมจะบอกให้ขนาดคดีข่มขืนเนี่ยนะ ยังหลุดกันเลย ถ้าตำรวจเขาทำคดีให้อ่อน
อ่า
เพราะอะไรเพราะขึ้นศาลเนี่ยนะมันเช็คละเอียดศาลท่านซักเลยนะ
ก็
<coughs> ข่มขืนยังไงตอนไหนตอนยังไงนอนหงายนอนคว่ำ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อะไรโอ้โหน้องเขาตอบไม่ได้เลย
เอ๊ะ เหมือน เหมือนคุณเคยไปอยู่กับผมป่ะ
เออ
ที่มีน้องเด็กผู้ชายคนหนึ่งข่มขืน พาเด็ก
อ่า
พาเด็กเข้าโรงแรมอ่ะ
ฮะ
จำได้ป่ะเราไปนั่งฟังเราไปนั่งรอพิพากษาไงแล้วเราก็มีการไต่สวนมูล
อ่า
อ๋ออ๋อ
โอ้โหเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
ลงละเอียดหมด
เฮ้ย คือเราเนี่ย เออใช่คือเวลานั่นศาลเนี่ยท่านท่านซักละเอียดไง
ลง ซักละเอียดหมด
คือแบบเห็นภาพอ่ะคือเราแบบ
ข่มขืนจริงหรือเปล่าตรงคืนจริงไง
แล้วบางทีบางบางทีเราเนี่ย
เราก็ไม่อยากฟังอ่ะ
แต่คนตู้ที่สู้ศาลซาอุไม่ได้ที่
อ่า
ทำไม
ตัดสินว่าว่า
ที่
อ๋อสะดุดล้ม
ไม่เ
หกล้มสะดุด
เนี่ย
ออสะดุดล้ม
ล้มไปเสียบอ่ะ
อ่าไปเสียบ
สะดุดล้มไปโดนพอดี
คือทะลุทะลุเสื้อผ้าทะลุเสื้อผ้าเข้าไปเลยข้างในเนี่ย
ยกฟ้อง
เออ
ฮะ
ก็พอใช้ฟาริเซียมัน
มันล้ม มันแข็งเข้มแข็งมาก
เออ ไม่แต่แต่เอาเป็นว่านะ เรื่องอย่างนี้นะผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเพราะผมไม่ไปพวกนั้น
อ่า
ก็คงได้แต่ถามพี่โสกับพี่ชัด
พี่สวัสดิ์จะรู้เยอะหน่อย
คือคืออย่างนี้ผมก็ฟังเขาเล่ามานั่นแหละเหมือนที่คุณนั่นแหละ
อ่าผมไม่ฟังผมไปมาแล้ว
อ้าวโอ้โห
ผมไปข้างๆมัน
อ๋
อ๋อไปแอบดู
เออผมไปไปทำเรื่องรถไอ้ไอ้ไอ้เครื่องเสียง
อแล้ว
อ้าว
เออ
ผมไปนาตาลีเลยแต่ข้างๆนาตาลี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ว้าว
คือเลยไปนิดนึงอ่ะ
ก่อนถึงเฮียเกียงอ่ะ
แท็ก
อ๋
อ่
ร้านร้านร้าน
อ
า
ที่
ผมไป
อืม
ร้านร้านร้านที่แถวนั้นมีร้านเครื่องเสียงดังอยู่ใกล้
มาแล้วนาตาลี มันทำให้ผมสามารถไปได้ไง
อ๋อ
อืม
เพราะงั้นผมไปมาแล้วนาตา
อ๋อเครื่องบิน
ประตู
อ่ะช่วย
ลี
ประตูด้านข้างนี่ประตูด้านข้างนี่
ช่วยซ่อมช่วยซ่อมเครื่องเสียงหน่อยนะทิ้งกุญแจไว้หน่อย
อ่ะ
เออ
เอาเฮียเฮียซ่อมเลยเดี๋ยวผมมา
เออค่าซ่อมคิดคิดถูกหน่อย
คือมันสองชั่วโมงกว่ามันมันมันทำอย่างอื่นได้นะไม่เสียเวลาเปล่านะ
อ่า
สองชั่วโมงเนี่ย
เรื่องอะไรไปนั่งคอยเฮียเขาล่ะ
คือสองชั่วโมงกว่า
นาตาลีอยู่ข้างๆอ่ะ
ไปนั่ง
อืม
นั่งข้างในก็นั่งตู้กระจกเฉยๆมันนั่งมองก็ได้สองชั่วโมงไม่มีใครว่าหรอกสั่งน้ำแก้วมาดื่มก็ได้แก้วหนึ่ง
อ่า แล้วที่ผมไปเนี่ย ผมก็มีเจตนาดีกับบ้านเมืองไปฝังตัวเหมือนกับเอาไฟไฟ
เออ
อ๋อ
ปกครองน่ะตั้งสองเดือนน่ะ
หาความ
อ่าสาม
กว่าจะจะ
รู้
สาม
ไปจับได้อ่ะ
เออ
ไปฝังตัวไม่รู้ฝังไว้ตรงไหนอ่ะ
เออ
ฝังแล้วฝังอีกอ่ะ
ไปไปล่อซื้อไปล่อซื้อ
ล่อซื้อล่อล่อกันอยู่นั่นน่ะโอ้
ไปล่อ ล่อ
แต่ใน
โหสองเดือนน่ะบอก
ในบัญชีนั้นก็รายละเอียดเยอะนะ
เออ
เออ
ผมว่าที่เขาบอกว่าจะหายที่รูดเนี่ยนะก็คือพวกไปฝังตัวนี่แหละของราชการเพราะมึงมึง
ฮะ
ไม่พวกนี้ใจสดพวกนี้ใจสดพวกนี้ใจสด
ใช้เงินกันเท่าไหร่ เออ
แต่สดเหรอ
อ่าใจสด
เรื่องพวกนี้คุณทิ้งหลักฐานไว้ไม่ได้
ไม่ได้
คุณเพชรคุณก็รู้อยู่แล้ว
โอ้โห สองเดือนไปฝังตัวอยู่สองเดือนรัฐมนตรีบอกโอ้โห
มันฝังไม่ซ้ำคนด้วยนะ
เออมันฝังอยู่นั่นแหละ
มันฝังถี่มากเลย
มันฝังจนร้อยคนนี่เผลอๆถึงแล้วด้วยซ้ำไปร้อยคนเนี่ย
หมดแล้วหมดตู้เลย
ผ่านมันฝังตัวมาหมดแล้ว
ไม่รู้ทีมงานที่มีกี่คน
ไม่แต่เรื่องนี้เนี่ยนะ
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวตามมาก็คือ
ว่า
มันจะมีรูปน้องๆเพียบเลยใช่ไหมแล้วก็บอกว่า
ใช่
ให้ไป
ประกันตัวเอง
ถ่ายประกันตัวแต่อันนี้เนี่ยมีคนฟ้องเรื่องนี้แล้วนะเพราะว่าเขาเอารูปมาจากแม็กซิม
แม็กซิมใช่ไหม
อ่
อ่า
ประกวดแม็กซิม
าอ๋อมีคนฟ้องใช่
ใช่
หาว่าไปหาว่าเขา
เออ อยู่ดีๆก็ก๊อปไปคือผมเลยบอกว่า
เออ
เชื่อไม่ได้
รูปเลิฟอะไรที่ส่งตามไลน์เนี่ยไม่เชื่อไม่ได้ผมเนี่ยบอกเมียไว้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าตัดตรงตัดต่อถ้าเจอรูปผมอะไรเนี่ยนะ
นอนในอ่างกันนะ
คือ
อ้าวโอ้ลึกล้ำลึกล้ำ
คือให้คิดไว้ก่อนว่า
นี่คุณนี่เป็นยอดอัจฉริยะ
เออ
ในการเอาตัวรอดจริง
แต่
ไม่ใช
นี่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 
่
ๆฮะ
เมียคุณคุณเนี่ยเขาเมียคุณเขาไม่ได้งมงายเหมือนพวกที่ไปชานเมืองนะไม่ใช่นะเขารู้เขาคิดเองได้ว่าของคุณเป็น
เอ อ
คุณคุณคุณจะบอก
ประเภทว่า ของคุณเป็นพวกยืนกระต่ายขาเดียวอ่ะ
ผมอะทำทำโชว์ให้ดูเลยก็ได้ว่าตัดต่อเนี่ยมันเนียนขนาดไหน
เอาอย่างนี้
อืม
ก็เมียเมียเราทั้งหลายขอให้เข้าใจ
เออ
เราไม่ใช่คนธรรมดาเราดังอยู่นะออกรายการ
ถูกต้อง
เออ
มีคนกลั่นแกล้งได้
เออใช่
เออใช่
บางทีเอาเราเนี่ยนะ
เอาไปไปใส่
เออเดินเข้าไปในนาตาลีอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยคุณเพชรมันตัดต่อได้นะ
เหมือนทักษิณเวลาไปยืนนั่นตามจุดนั่นใช่ไหมไปยืน
เออ
ใช่ใช่
ชายทะเลยืนใน
ใช่
เออทะเล
ทะเลสาบ
ให้คิด
ทราย
ยืนนี่
ไว้ก่อนเลยว่า
เออ
ตัดต่อ
ไม่จริง
ไอ้พวกนั้นคงกลั่นแกล้งเรามันคงเป็นเสื้อแดง
เออไม่จริง
เออ
ต้องเชื่อว่าเราบริสุทธิ์ไม่จริงไม่จริงไว้ก่อน
อืม ไม่จริง
เออ
ไม่จริง
คือไม่ใช่ให้สามียืนกระต่ายขาเดียวเมียต้องยืนด้วย
เออ
เออ
ทั้งสองคนช่วยกันยืนกระต่ายขาเดียวมันก็มั่นคง
คือผม
เออ
เออ
ผมมักจะบอกเมียเสมอว่า
ว่า
เธอไม่รู้หรอก ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันมีแอปทำอะไรได้เยอะแยะไปหมด
เยอะแยะ
อืมใช่
อืม
เยอะแยะ
อย่าไปเชื่อ
ใช่อย่าไปเชื่อ
เพราะฉะนั้น มีอะไรให้ถามฉันก่อน
อ่า
อ่า
ฉันเนี่ยจะ
ฉันที่ชอบมีอะไรอยู่เนี่ยเพราะงั้น
จะบอกเองว่ามัน
เดี๋ยววันแต่แต่คุณก็ต้องระวังว่าวันหนึ่งเขาบอกว่าเอากล้องที่ติดรถมาดูสิ
ให้ถามฉันก่อน อ่า
ว่าไปไหนมาบ้างเนี่ยนะ
อ๋ออันนี้อย่าอย่าอย่าอันนี้ต้องระวังบันทึก
โอ้โห
เอ๊ะตอนนี้ทำไมเด็กมาแหวกม่านเนี่ยมันเรื่องอะไรเด็กมาแหวกม่าน
กล้องติด กล้องติดรถเนี่ย
อ่า
มันมีระบบที่
ลบ
พอ เขาเรียกอะไรอะ finger scan อะ
อ่า
พอเมียไปทัชที่หน้าจอทุกอย่างมันทำลายตัวเอง
อย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อ นั่นเลยฮะ
มัน
เออ
คุณตั้งโปรแกรมพิเศษไว้เหรอ
มันมี
คือคือถ้ามีคนทำระบบนี้ขายนะขายดี
เมียเพื่อนผมนะ
เออ
โคตรร้ายเลย ขณะนี้อยู่ที่ไหน <coughs> นะนั่งทำงานอยู่ถ่ายที่ถ่ายถ่ายรูปมาให้ดูเดี๋ยวนี้
เออ
ถ่ายบรรยากาศรอบๆด้วย
อืม
โอ้โหมันไม่ใช่นี่วะ <laughs> นี่ต้องระวังนะเมียสั่งให้ถ่าย
นี่ชีวิตคุณ
เอ้ย
ทันทีอ่ะ
อยู่ในความหวาดระแวงตลอดเวลาเนี่ย
อืม
เออ
อันตรายนะ
อันตราย
ต้องต้องถ่ายรูปเผื่อไว้
จริงๆเนี่ย
แต่ที่ปลอดภัยสุดคืออะไรไหมคุณไม่นั่งในห้องน้ำ
อ๋อเหมือนกันทุกที่
อ่านั่งในห้องน้ำ
กำลังปวดท้อง
เอ๊ะ ทำทำไมมันมีไฟแวบแวบ
ไม่ใช่ นั่งในห้องน้ำนั่งในห้าง
เออ
นี่
นั่งถ่ายในห้าง
เออ
อ่า
อยู่
แล้วก็
เออ
ไม่แต่ผมไม่ต้องกังวลอยู่แล้วผมไม่เคยไป
เออ แต่คุณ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 ไปที่ไหนอ่ะถ้าไม่ไปที่นั่นอ่ะไปที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
เออ
ส่วนใหญ่นะให้ผมพูดจริงๆว่า ส่วนใหญ่ก็ไป เดินดูเครื่องเสียงที่ฟอร์จูน
ผมพูดจริงๆอย่างนั้นเลยนะ
ซื้อแผ่น
แถวนั้น
พอจู
เสียง
มันเมื่อก่อนนี่ก็โรงแรมโรงแรมบารอนตรงนั้นไงโรงแรม
อ่า อ่าแถวนั้น
ซื้อแผ่นเสียง
บารอน
เออ
แล้วบางทีผมก็ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ฟังเพลงฟังเพลง
อันนี้เขาเรียกฉากบังหน้าเขาเรียกฉากบังหน้า
เอา เอางี้พวกเรานี่ จริงๆเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ธรรมชโยนะโอ้โหรถ
เขาให้แบบ
อ๋อ
เบรกเบรกหน้าดูหัว
ฮะ
เอาเอา
ทิ่มเลยเออเอา
เอาถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาช่วงสุดท้ายโจ๊ก
ฝั่งโจ๊ก
เออ
กับพี่โสหรือพี่ชัดจะสู้
โจ๊กหมูโจ๊กไก่
จะสู้ไหม
ไม่สู้วันนี้ครับ
อ่าไม่สู้นะอ้าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
เออ